หน่อยมามาไปโอ้โหวันนี้ เสี่ยพุทธวันนี้อาชีพน้องเท่าไหร่ครับวันนี้สตางค์ทอง
อ่าสองหมื่นสองหมื่น
สองหมื่นบาทวางเกมให้น้องไงครับ
อ๋อก็คือสองยกดูให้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 ออกอาวุธไปเรื่อยๆยังคุมคุมอยู่
อ๋อ ครับผม
ยกสามมาให้เดิน
ครับ
ให้เดินแล้วก็เข้าจังหวะเราไปดี
มียกที่เสียวๆไหม
ไม่มีนะวันนี้ไม่มีวันนี้แบบ
ไม่มีเหรอ
วันนี้นั่งเครื่องบิน
เหรอ
จ่ายม้วนเดียวเลยนะ วันเดียววันเดียววันนี้วันเดียวครับผม
วันเดียวเลยนะ อาชีพน้องเท่าไหร่ครับวันนี้
ให้สองหมื่นวันนี้อ่าสองหมื่นครับ
สองหมื่นบาท เอาละครับน้องกลับมาแล้วตังทองไฟนี้กับไฟก่อนต่างกันยังไงอ่ะ ไฟที่แพ้แพ้ไง
ก็
เบียดวันนั้นนะ
ขอเบียดเบียดกันครับ
เบียดเบียดใช่ไหมไฟนี้เหรอชนะไม่เบียดเลยนะ
ไม่เด็ดขาด
โอ้มียกไหนที่ที่เราโดนอาวุธคู่ต่อสู้ไหม
ไม่
ไม่มีเลยนะไม่มีไม่
ไม่ไม่มีเหรอดูหน้าตาที่มันมีอะไร มันไม่มีอะไรเลยนี่นะโอ้โหได้ใหญ่ด้วย นะ
ได้ใหญ่ได้ใหญ่
วันนี้
แล้วได้สด
ช ชนะกี่ครั้งแล้วเนี่ยกี่ครั้งแล้วนี่
สี่ครับ
สี่สี่ไฟนะแล้วไฟนี้ก็ล้างตาด้วย อยากเจอใครมีไหมในใจมีไหมเผื่อเสียสมัยแล้วจัดให้
แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับ
แล้วแต่เสียสมัยเนาะพิกัดเท่าไหร่โชคดีที่สุดน้อง
ยี่สิบห้านะครับ
โอ้หนองกีนะ
ร้อยยี่สิบห้า มีเข็มขัดแชมป์ยังเนี่ยมีมียัง
ยังครับ
ยังไม่มีเหรอ โอ้ถ้าเกิดชิงแชมป์ตอนนี้ชิงได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
ชิงพิกัดเท่าไหร่
ยี่สิบหกครับ
ร้อยยี่สิบหกร้อยยี่สิบสองทำได้ไหม
ที่สองไม่ได้
มันบีบไปแล้วมันบีบไปนะ
มันเบียดละ กับกับเด็กมันกำลังโต
โอ้ ครับผม
ชนะมากี่ไฟต์แล้วสตางค์
เอา สี่ไฟสี่ไฟเจ็ดแล้ว
สี่ไฟต์ติดนะเวทเวทเวทนี้โอเควันนี้เวทนี้ได้ตลอดนะ
สี่ไฟเจ็ด
นะ
ได้ได้หมดยี่ห้ายี่หกได้
เอ้า มีมีอะไรจะฝากขอบคุณใครมั่งยังไง
อ่ะบอกแค่ อ่ะบอกได้เลยบอกได้เลย
ขอบคุณป๋าพุทธครับขอบคุณ
อ่ะ
ป๋าชายครับ
ใคร
ครับและ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ
อ่าครับผมอายุเท่าไหร่แล้วครับน้อง
สิบแปดแล้วครับ
โอเคนี่หลังเกม
ฮะ
สิบแปดครับ
แล้วยินดีด้วยครับนี่
จังหวัดไหนจังหวัดไหน
ศรีสะเกษครับ
ศรีสะเกษเอาบอกพี่น้องชาวศรีสะเกษนะว่าบอกบอกเล่าเลยวะเอาเอาบอกบอกพี่น้องนะ เอาบอกเลย
ทำสำเร็จแล้วครับ
เอาบอกเอาก็ยังก็ยังทำสำเร็จบอกบอกบอกเป็นภาษาอีสานเอาบอกหลังเอาเออบอกภาษาอีสานเอาสำนึกแล้ววันเกิดหน่อยเอา
ครับ นี่เฮ็ดสำเร็จแล้วครับ
เออโอเคครับยินดีด้วยนะยินดีด้วยนี่ครับนี่ฮะอ่าโอเค